เดี๋ยวมาดูเรื่องของตัว force response เนาะกรณีที่เป็น first order <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวผมเริ่มจากตัววงจร RL ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จากรูปนะครับก็คือเมื่อสวิตช์เราจะสวิตช์เมื่อ t เท่ากับ 0 เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ตัว KVL ในการวิเคราะห์นะครับนะก็คือ summation voltage ที่ loop ใดๆเท่ากับ 0 นะครับอ่ะตัวนี้ก็คือมี I ที่ไหลในวงจรในทีนี้เป็น I จริงๆก็คือเท่ากับ IL แหละ อันเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อ t เนี่ยมัน พอเราสับสวิตช์อะนะครับ เมื่อ t เท่ากับ 0 ก็ได้อะ0บวกนะครับ เราก็จะไล่ก็เราจะได้เป็นอะไรครับ ก็จะเป็น v ที่ตกคร่อม r นะ บวกกับ v ที่ตกคร่อม l ก็จะเท่ากับอะไรครับ หรือเราบวก vs เนาะบวก vs ก็ได้ บวก vs เท่ากับลบ vs เจอเครื่องหมายลบก่อน vs เท่ากับ 0 นะครับ ทีนี้ I v ที่ตกคร่อม r ก็คือ I คูณกับ r v ที่ตกคร่อม l ก็คือ L di by dt เนาะผมก็ย้ายข้าง vs มาด้านนี้เลยเราย้ายข้างมาด้านนี้เลยนะครับนี้เราจะจัดรูปนะครับ จัดรูปก็คือเราจะทำเป็นตัว separate variable เนาะแต่เราจะใช้ในการแยกตัวแปรในการ integrate นะครับโอเค ก็คือเราจะเอา i ให้มันอยู่ i ให้ได้นะ ทีนี้เราก็เดี๋ยวลองกำจัดทีละตัวก็ได้เอา L หารด้วย L ก่อนก็ได้นะครับ R L I บวกกับ di อันนี้เรา L หารตลอดนะ ก็จะเป็น 1 ส่วน L คูณกับ vs นะครับนะแล้วก็ย้ายให้เหลือ di by dt ฝั่งนี้ก่อน di by dt เท่ากับ <coughs> โอเค vs หารด้วย L นะครับ แล้วก็ลบกับ RL คูณกับ I นะครับนะหรือว่าตัวนี้มันก็มี L เป็นตัวร่วม จริงๆก็ไม่ต้องแยกก็ได้นะ เอา L เฉยๆก็ได้ ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็จะทำการอะไรครับ เราคือจริงๆอ่ะมันเหมือนกับการอินทิกรัลเนาะมันเหมือนเราถ้าเราอินทิเกรต1ลบด้วย 2x dx เนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำ dx ตัวนี้ให้เป็นในรูปของตัวนี้ก็คือเราก็อาจจะต้องทำเป็นอินทิเกรต d 1ลบ 2x เนาะหารด้วย1ลบ 2x ตัวนี้มัน diff ออกมาได้ลบมาก็จะมีลบ1ส่วน2ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ คือจะมีสัมประสิทธิ์หรือเราจะทำการกำจัดตัว r ตัวนี้ได้ที่มันเป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเราดึงออกมา เช่นเราดึง r ส่วน l ออกมาก็ได้นะครับ คือวิธีการทำก็แล้วแต่ใครนะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าไง อย่างเช่นเราจะดึงให้เอาสัมประสิทธิ์ออกมาข้างนอกก่อนก็ได้ คือเราดึง R ออกมาก่อนก็ได้ครับนะครับ มันก็จะได้เป็น <coughs> ลบ R ส่วน L ดึงออกมา ก็จะเหลือ ดึงลบ R ส่วน L ออกมาเนาะ ก็จะเหลือ I เนาะ จากลบตัวนี้เป็นบวกก็ส่วน VS ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ลบกับ จากบวกก็กลายเป็นลบ VS หารด้วยอะไรครับ หารด้วย R อันนี้เพราะดึง L ออกมานะครับคือเราจะเอาตัวนี้ออกมานะครับ ดึงตัวนี้ออกมานะดึงออกมานะครับนะทีนี้เราก็จะได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับ di dx แล้ว แล้วก็ย้าย separate ค่ามันทีนี้นะครับ ก็คือไอ้ dt ก็ไปทั้งบนตัวนี้ก็ลงมา ก็จะกลายเป็น 1 หารด้วย i ลบกับ vs ส่วน r ก็คือเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็คือ di ก็จะเท่ากับลบ r ส่วน l นะครับ dt นี่ก็จะเป็น separate variable แล้วมันก็จะเป็น separate แล้วนะครับ i ก็อยู่ i t ก็แยกออกมานะครับทำยังไงต่อก็ integrate ทั้งสองข้าง integrate เข้าไปทั้งสองข้างนะ integrate เข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้อะไรออกมาครับ ก็จะได้ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับเรา integrate อะไร integrate ตัวนี้มันเหมือนกับเรา integrate dx x ลบ5อะไรเงี้ย มันก็จะเท่ากับ natural log อยู่แล้วนะก็จะกลายเป็น natural log ของ I vs หารด้วย r นะครับนะเท่ากับ it ก็ไม่มีอะไรนะ L ก็ t นะครับ แล้วก็บวกค่าคงที่ค่าหนึ่งปกติก็เป็น0แต่ว่า c มันจะ c เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับ capacitor นะเขาก็ใช้ k ก็ได้นะครับนะเราก็ anti log ไปซะนะครับ ก็จะกลายเป็น i ลบ vs หารด้วย r เท่ากับ e ยกกำลังลบ e นะครับ e ยกกำลัง เดี๋ยวค่อยดึงออกมาก็ได้ e ยกกำลังลบ r ส่วน l t บวกด้วยค่า k นะครับนะแล้วก็เราก็ย้าย vs นี่ไป เป็นบวกเนาะ vs หารด้วย r นะครับ บวกกับ e ยกกำลัง r ส่วน l t นะบวกกับ k นะครับ ซึ่งจริงๆ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาไอเนี้ยมันเป็นค่าคงที่เป็น a ค่าหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเขียนสมการใหม่ก็จะกลายเป็น vs หารด้วย r บวกกับ a e ยกกำลังลบ r ส่วน lt นะครับทีนี้พอเจอสมการนี้เราก็จะคุ้นแล้วนะครับ คุ้นหรือยังว่าสมการมันเหมือนคุ้นๆที่เรานั่นนะครับ เราจะพบว่าไอ้สมการเนี่ยนะมันจะประกอบด้วย2พจน์เห็นไหมประกอบด้วย2พจน์นะครับนะ พจน์แรกเป็นอะไรครับ พจน์แรกเนี่ยมันเหมือนกับถ้าเราดูจากรูปเนี้ยนะครับ เราดูจากรูปวงจรนะ พจน์แรกก็คือเหมือนกับเรามองว่าตัวเนี้ยถ้าเวลาเนี่ยผ่านเข้าไป infinity เนาะ มันก็คือเหมือนกับมีแรงจ่ายกับ R อยู่นะ เพราะฉะนั้น I ตัวนี้ อันนี้ R ก็ VS เนาะนะเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น final response หรือเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นคือ forced response ก็ได้ คือผลตอบสนองสุดท้ายอะมันเป็นยังไงตอน final นะครับ ส่วนตัวนี้เราจะเห็นว่ามันคือเหมือนที่เราเรียนตอน source free มานะ เราก็จะเรียกตรงนี้ว่ามันเป็น natural response นะครับนะ natural response นะครับนะทีเนี้ยไอตัว natural response forced response เนี่ยเราสามารถเขียนลักษณะอย่างนี้ได้เวลาการหาแก้ปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะหนึ่งก็คือเราหา forced response ได้ก็คือเมื่อ t เข้าใกล้ infinity ออกมา ทีนี้เราถามว่าแล้ว a เราจะหายังไง a ตัวเนี้ยมันก็เกิดจากค่าเริ่มต้นเนาะ initial condition อย่างข้อนี้ถ้าเราบอกว่ามันไม่มีพลังงานสะสมอยู่เริ่มต้น เพราะนั้น I ที่0เรารู้อยู่แล้วว่า I ที่0ลบเท่ากับ I ที่0บวก เท่ากับ I ที่0บวกนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัว L เนี่ยนะครับกรณีเคสของ L เนาะก็คือ V ที่ตกข้อง L คือ L di by dt เนี่ยนะครับ ตัว L เนี่ย I เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทันทีได้นะครับ เพราะนั้นในเคสนี้สมมติว่าเราตอนที่เราก่อนสับสวิตช์มันไม่มีพลังงานสะสมอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะทีนี้เรามาดูต่อจากไอ้สมการตัวเนี้ยนะครับ เราเห็นแล้วจากสมการตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขอ add หน้าเพิ่มไปอีกอันหนึ่งอ่ะจากสมการเมื่อกี้นะครับ เราจะพบว่า I เนี่ยนะครับ ที่เวลาใดๆมันจะเท่ากับ Vs หารด้วย R บวกกับตัว A E ยกกำลังลบของ R ส่วน L T เนาะจริงๆ ถ้าเราจำได้ตัวเนี้ยมันคือ 1 ส่วนด้วย tau เนาะผมอาจจะเขียนเป็น Vs ส่วนด้วย R บวกกับ A E ยกกำลัง T หารด้วย tau ก็ได้นะครับ ตัว tau ก็เท่ากับอะไรครับ L หารด้วย R นะครับทีนี้เราจะพบว่าเราจะหาค่า A นะหาค่า A เราทำไงครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือเราจะต้องหาจากค่าอะไรครับ initial condition ก็คือเมื่อ t เท่ากับ0นะ t เท่ากับ0จะเกิดอะไรขึ้นก็คือ i ที่0เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ i ที่0ลบเท่ากับ i ที่0บวกนะ initial condition มันก็จะกลายเป็นว่า i ที่0ก็จะมีค่าเท่ากับ vs ส่วนด้วย r บวกกับ a คูณกับ e ยกกำลัง0เนาะตัวนี้ก็คือเป็น 1 เพราะฉะนั้น a ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับ i ที่0ลบกับ vs หารด้วย r นะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนค่ากลับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียน i ก็เท่ากับ vs หารด้วย r บวกกับ I ที่ 0 ลบ vs หารด้วย r แล้วก็ e ยกกำลัง t หารด้วย tau นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสมการหนึ่งนะ จริงๆมันมาจากสมการเดียวกันนะครับ ทีนี้จากตรงนี้เราถามว่าเราสามารถที่จะนิยามอันอื่นได้ไหม ได้ เขาก็จะนิยามว่าสมมติว่าตรงนี้เราเขียนว่าเป็น มันคือเป็น เราอาจจะไม่ใช้คำว่า force response หรือว่า natural response ได้ ตรงนี้เรามองว่ามันคือเป็น final value ก็ได้นะ final value เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ ก็คือเมื่อ t เข้าใกล้ infinity นะครับ ในที่นี้ผมอาจจะเขียนเป็น i ที่ infinity ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น i ที่ t ใดๆนะ คือจริงๆต้อง t ที่มากกว่า 0 แล้วก็จะเท่ากับ i ที่ infinity บวกกับ i initial ลบกับ i ที่ infinity นะครับ คูณกับ e ยกกำลัง t หารด้วย tau นั่นเองนะ เขียนแบบรูปแบบนี้ก็ได้ครับ ได้ทั้งสองรูปแบบ เราจะเขียนจาก force บวก natural response ก็ได้ หรือจะเขียนเป็น i ที่เป็น final นะ i ที่เป็น final i final นะบวก I initial นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น time constant นะเพราะเวลาหาจริงๆเนี่ย เวลาเราหาคำตอบของเนี่ย สิ่งที่เราต้องหาคือ 1 หา I final ซะนะครับ ก็คือเพราะ I final เนี่ย ผลที่มันขึ้น มันเหมือนกับเรามองเป็นเหมือน DC analysis ธรรมดานะโดยมีข้อที่เราจะต้องนั่นก็คือตัว L เนี่ย มันก็จะมองเหมือนเป็นเส้นลวดเส้นหนึ่งก็คือเป็น short circuit นะครับ ส่วน C เนี่ย มันก็จะมองเป็นเหมือนกับ open circuit นะส่วน initial condition ก็แล้วแต่เรา ส่วน tau เนี่ยก็แล้วแต่ อย่างเช่นถ้าเป็นวงจรของ LC ก็คือ L หารด้วย R equivalent นะ ถ้ามี R หลายตัวก็ต้องหายุบให้เหลือ R ตัวเดียว ของถ้าเป็น C ก็จะเป็น R คูณกับ C ก็แล้วแต่แล้วว่าเราจะมอง หรือว่าเราจะคำนวณค่าอะไรออกมานะครับทำได้ทั้งสองค่านะครับ ก็คือมองเป็น force บวก response ก็ได้นะครับ มองเป็น force บวก response ก็ได้ หรือจะมองเป็นค่า final value I infinity บวกกับค่า initial ลบกับค่า final คูณกับ e ยกกำลัง t หารด้วย tau ก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ ขอบคุณครับ